โอเค สวัสดีครับ พบกับผม iix_FranK Gaming นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมชื่อว่า Bird Third Bridge นะครับ ก็ เป็นเกมแนวสำรวจการเดินสำรวจนะครับ อยู่ในที่สะพานนะครับ มีฝนตกด้วย ขอปรับอันนี้เมาส์นะครับ อันนี้สำคัญมากเมาส์อะเมาส์จะหันไปเร็วด้วย What the fuck เดี๋ยวผมจะเอาปรับไปสุดๆเลยดีกว่า ไม่สิ เอาประมาณต่ำๆต่ำๆก็พอ พอหมุนเร็วเกินไป งั้นก็ Setting Review มันจะมีในนี้นะครับ ก็จะมีได้แค่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ เป็น มุมมองเมาส์นะครับ ก็ ถ้าไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่มีอธิบายก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นละกัน หรือจะอธิบายก็แล้วแต่นะครับ ก็ เป็นเกมนี้นะครับ ก็สำหรับ เดินสำรวจอาจจะมีสิ่งแปลกๆก็ยังมีอยู่นะครับ ก็เลยสำหรับทำแฟนเกมอย่างเดียวนะครับ ก็เลยทำมาเพื่อแฟนเกมนะครับ เราเป็นไทยนะครับ จะบอกให้ ถึงแม้อาจจะพูดอังกฤษไม่ได้ก็คนแฟนเกมอาจจะรู้กันอยู่นะครับ มาสตาร์ท โอ้โห หมุนเร็วไป หมุนเร็วไป หรือจะหมุนเอาสุดๆเลยก็ได้ แต่มันเร็วเกิน เดี๋ยว โอเค วิ่งได้ วิ่งได้ กดชิปได้ แต่ให้ไปทางไหน เข้าเกมมาทีเดียวเสียเยอะ Control กดได้ กด Control เพื่อ ซิดนะครับ ย่อง อ๋อ แวว ตกใจนึกว่าอะไร อันนี้น่าจะเป็นสะพานเนาะ มีรถพังที่เสียหายหมดเลยเนาะ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย ดาว อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นพื้นนอกของกาแล็กซี่ ใช่ กาแล็กซี่ แต่จะให้ไปทางไหนล่ะ ไป ขึ้นรถไฟ ไม่ได้ ต้องอ้อมไปทางนู้น อ้อมไปทางนู้นสิ อ๋อ อ้อม นี่คือ เดี๋ยวขอเบาแป๊บนึงนะครับ โอ้โห นี่หรือรถเหรอ เว้ย What the hell is this? เดี๋ยวขอเบาแป๊บนึง โอเค สามารถ คือ อะไรล่ะครับเนี่ย ขอเบานะครับ เสียงมันดังเกิน เหมือนมันหลอนๆนะ เนี่ย มันจะมีทั้งรถเสียหายแล้วก็มีทั้ง เครื่องบิน ให้ไปทำอะไร โอ้โห เดวิดโอ้โหเสียงเอ็กเอ็ดเลยว่าแต่ อ้าว ไม่มีอะไรนะ ทะลุได้ อันนี้เป็นฝั่ง รถเสียหายนะครับ Car Go back ว้าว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  อุ้ย อ้าวอยู่ดีๆก็หลบไม่ได้ อ๋อฮะ เดี๋ยว เราอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รอให้มันแสงๆกลับมาก่อนครับ อ๋อ จอแดงไปหมดเลย อ๋อ What is this? ตรงพื้นเนี่ยก็จะเป็นในน้ำสะพานเต็มไปหมดเลย กระโดดไม่ได้นะครับ วิ่งก็ได้ การวิ่งอ่ะมันจะไม่ได้ช่วยเร็วขึ้น What is this? What is this? What is this? อะไรเนี่ย What's that? Siren Head? Wait, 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 wait. Oh no. Oh no, Siren Head. Oh no. Wait, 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 wait. Wait. Please. Please.
เออ เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว อ่ะ อ้าว สร้างโดย Thank you for playing. Battle Battle อ๋อเป็นเกมการจบ ง่ายเนาะ แต่ถือว่าไม่มีอะไรหลอนๆน่ากลัวก็ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดไลค์วิดีโอให้เราด้วย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้หรือจะกดแชร์ก็ได้แล้วแต่ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย